ส้มตำพริกทอดค่ะ อืม ปลาทูทอดค่ะ ส้ม แจ่วปลาแดกจ้าพี่น้องแจ่วปลาแดก อืม ไปจ้าไปกินกันเลยจ้า Saosisaket Esanthaistyle สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Saosisaket อีกคือเก่าจ้า มื้อนี้ Saosisaket มาพ้อเมนูแซ่บค่ะพี่น้อง นี่จ้าตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องปลาทูทอดแล้วก็แจ่วปลาแดกจ้ะพี่น้อง ผักเคียงของเฮาเนาะจ้ะมีหน่อไม้ค่ะ มีอ่ะผักกาดหินนะคะ มีผักสลัดแล้วก็มีบักแข้งค่ะพี่น้องพริกเนาะพริกหวาน สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีแดงเพิ่มความสวยงามของคลิปเช่นเดิมมื้อนี้ Saosisaket กินข้าวเหนียวจ้า กินข้าวเหนียวคือเก่าจ้ามื้อนี้ <laughs> มาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้ะ นี่ข้าวเหนียว อย่าหาหม่องว่างดีๆก่อนเออ พายใหญ่ดีขนาดพี่น้องอุ่นใจค่ะ <laughs> มาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้ะมื้อนี้ Saosisaket มากับมากับเสือโต้โปรดจ้ะพี่น้องออกรายการดีขนาดเลยนี่ ออกงานดีขนาด <laughs> ใส่ดูอย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องใส่สุดนี้แล้วหูซึกว่ากินข้าวแซ่บหูซึกว่ามั่นใจ อืม ส้มตำพริกทอดเหมือนเดิมค่ะ หอมพริกทอดนะคะ อืมปลาทู กินกับข้าวหอนๆแซ่บ สาวเสือเกตขออภัยเด้อช่วงนี้ตอบคอมเมนต์ช้าค่ะพี่น้อง Saosisaket ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ ตอบซ่า ธุระหลายช่วงนี้ อืม แจ่วปลาแดกเราเล่า อืม สวง คิดฮอดนึ่งปลาเด้บัดนี้ กินกับนึ่งปลาผักลวกอืม แซ่บ เข้ากันเลย อืม อืม หน่อไม้ อืม เนื้อหลายๆ อืม จ้ำ อืม สด สวง อืม แซ่บพี่น้อง หรือว่าหิวข้าวก็บ่จัก แจ่วนี่ก็สิเก็บใส่อัน ตู้เย็นไว้กินพี่น้อง กินได้โดน เก็บดีๆ เก็บใส่กระปุกแช่ไว้ ลวกผัก หนึ่งป้างสิเนาะ กินเลย หลายๆเมนู เอาออกยากแท้ อืม ปลาทู Saosisaket อาร์ตฟิตไว้พี่น้อง อืม เอามาถอดมันเลยแข็ง เป็นปลาทูสด มันปลาทูหนึ่ง อืม สวยคำบันยังไง อืม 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 แซ่บอ่ะ พาเขามื้อนี้ลาวๆบ้านเฮาเนาะ อืม กินแบบนี้ไปนั่งยวน กระท่อมเถียงนาคือสิฟินคักเนาะ หน่อไม้สด อืม โอ้ย ลืมเอากระดาษทิชชู่มา อืม อืม หน่อไม้ อืม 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 โอ้ย สวมค่ะขนาดจ้ะพี่น้อง <coughs> อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป Saosisaket Esanthaistyle จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Saosisaket ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของ Saosisaket จ้า วันนี้ Saosisaket ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ พบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย